สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าขนมไทยว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเน้น0เนาะจ้ะ เน้นๆก็คือ09เนาะจ้ะมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเน้นอยู่ที่16 861 417 519 012เนาะจ้ะ2ตัว19 16 12และ17เน้นๆ3ตัวอยู่ที่6 861เนาะจ้ะแล้วก็1618เนาะจ้ะ ผู้ใดเคยเบิ่งแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะเลขวิ่งนครปฐมมาแล้วเนาะเลขวิ่งนครปฐมงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างอยู่ที่4เนาะพี่น้องผู้ใดมัก4ก็จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางเลขวิ่งนครปฐมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างแอดก่อนเราบอกวางซี่ล่ะ หน่วยล่างงวดที่แล้วเพิ่นได้9เนาะจ้ะออก09งวดนี้หน่วยล่างอยู่ที่3ดับหลักหน่วยอยู่ที่7หลักหน่วยดับอยู่ที่7เนาะพี่น้องเนาะ อภิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นโหลดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งบาดที่นี่หลัก10เพิ่น หลัก10เพิ่นอยู่ที่1กับ5เมื่อกี้หลักหน่วยอยู่ที่3หลัก10อยู่ที่1กับ5งวดที่แล้วหลัก10อยู่ที่0และ8มา0เนาะงวดนี้1กับ5ดับ4หลัก10เนาะค่ะ หลัก10เพิ่นดับ4เนาะพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทาง เด่นล่างของเอ็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตาหวังเนาะค่ะตาหวังมาแล้วพี่น้องตาหวังงวดที่แล้วเข้า09เนาะจ้ะ ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาหลายงวดแล้วเด้พี่น้องเนี่ยหน่วยทางล่างเพิ่นงวดนี้เพิ่นมีมาบ่หลายมี22 65 95และ92เนาะจ้ะ มากระจวดจัดอันนี้คือแนวทางล่างอย่างเดียวของตาหวังเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจัดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะแนวทางตาหวังเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพี่ใหญ่เซียนระยองว่าซั่นพี่น้อง เซียนระยองให้มาเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ชุดปลดหนี้ล่างว่าซั่นวิ่งล่าง7และ5เน้น05กับ07เนาะค่ะ95 97ตกกันเป็น75เนาะค่ะงวดนี้ตัวกัน75เนาะค่ะจากแนวทางเซียนระยองเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักเซียนระยองก็แคปหน้าจอจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าศิษย์ลูกหลวงพ่อโสธรเนาะจ้ะสรุป16มิถุนาว่าซั่นวันศุกร์ดังใจว่าซั่นพี่น้องจ้าเด่นล่างอยู่ที่5และ7จับคู่2ตัวล่าง53 59 73 79ชุดกันก็คือ72กับ75โต๊ะกันนี่75หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับโต๊ะกันเพิ่นเนาะจ้ะผู้ใดมักกะจวดจาดนำเพิ่นเด้อพี่น้อง มักกะจังจวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะมักอาจารย์ท่านใดก็จังจวดจาดอาจารย์ท่านนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง แต้ม10หน่วยบนเนาะจ้ะแต้มบนแนวทางของแอดวิรัตเนาะค่ะ พี่น้องก็ขอมาหลายเนาะจ้ะแต้มบนมาเบิ่งค่ะว่าแต้มบนเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วแต้มรวม3ตัวบนเด้อพี่น้องบ่แม่นแต้มบน2ตัวท้ายเนาะอันนี้คือแต้มรวม3ตัวบนเลยเนาะจ้ะงวดที่แล้วแต้มรวม3ตัวบนอยู่ที่9 2ตัวบนอยู่ที่9ว่าซั่นเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเข้า9เนาะจ้ะแต้มรวม2ตัว10หน่วยบนเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาพี่น้องเพิ่นบอกว่า702ตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละแต้มรวมบนเนาะค่ะอ่ะแนวทางของแอดวิรัตค่ะพี่น้องมากระจวดจาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มีตำเล่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางตำเล่าไปกดติดตามรอที่ช่องยายไพสียายไพพากินพารวยเด้อ ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดตาพาโชคหน่วยบนเนาะสั่นพี่น้องจ้าแอดตาแล้วบอกว่ารักหน่วยบนเนาะค่ะเนาะ หน่วยบนเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วหลักหน่วยบนแอตตะอยู่ที่2ออก72เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหน่วยบนอยู่ที่9ว่าซั่น คันเว้าอีหยังบ่ถูกอกถูกใจผู้ใดยายไผก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอา10หน่วยบนกับเด่นบนคนโคราชมาจับมัดโฮมกันเนาะจ้ะ บนอย่างเดียวได้พี่น้องแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ05 06 07 08 15 16 17 18 25 26 27และ28อันนี้คือแนวทางเพิ่นเอามาจับมัดโฮมกันเนาะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยบน หน่วยบน 3 สูตรว่าซั่นพี่น้อง ชนกันอยู่ที่ 178 งวดที่แล้วมา 4 ตัวเข้า 2 เนาะพี่น้อง วันนี้มา 3 ตัวชนกันอยู่ที่ 178 อันนี้คือแนวทางหน่วยบน หน่วยบนเนาะจ้า แนวทางของอาจารย์คมเนาะพี่น้อง ใครมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนไปกลับว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาแน่เนาะจ้ะ งวดที่แล้วสองตัวบนไปกลับ เพิ่นมีสี่คู่เนาะพี่น้อง เข้า 27 เนาะจ้ะ ออกตัวกลับเนาะจ้ะ เพิ่นบอกไปกลับเนาะ งวดนี้ก็สี่คู่คือเก่าเนาะจ้ะ 18 19 28 และ 29 หาหลักสิบได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาซุมนี้ไปจวดจาดได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแต้มรวม 3 ตัวบน เดินดีแนวทางของแอดนันเนาะพี่น้องเนาะ แต้มรวม 3 ตัวบนงวดที่แล้ว แต้มรวมงวดที่แล้วเข้า 1 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเป็นเลขคู่ งวดที่แล้วเป็นเลขคีกเนาะพี่น้องเนาะ รวม 3 ตัวบน งวดนี้เป็นเลขคู่ว่าซั่น เป็นเลข 6 ว่าซั่นพี่น้อง แต้มรวม 3 ตัวบนเนาะ ของแอดนันเนาะจ้ะ เป็นเลข 6 เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางผู้ใดรอเนี่ยพี่น้อง เลขวิ่งสงขลา แต่ว่างวดที่แล้วเลขวิ่งสงขลาหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เลขวิ่งนครปฐมเข้า เลขวิ่งสงขลาหลุด เลขวิ่งสงขลางวดนี้ให้ 9 เนาะจ้ะ เด่น 9 มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่าง สำหรับผู้ใดรอแนวทางเลขวิ่งสงขลาเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอจวดจ้าดได้เลย ถ้าจับใส่ ถ้าจับเลขวิ่งพ่อยากะบ่เข้ากันเด้พี่น้อง แต่เก่าพ่อยากับเลขวิ่งนครปฐมเข้ากันเนาะจ้ะ งวดที่แล้วได้ 2 ชนกันเนาะจ้ะ เลขวิ่งนครปฐมกับพ่อยา งวดนี้พ่อยาได้ 1 สงขลาได้ 4 เอ้ย สงขลาได้ 9 แล้วก็อันนครปฐมได้ 4 เนาะพี่น้อง เอาลองเบิ่งค่ะ 941 149 อีหยังจับกันลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเอาสามอาจารย์มาจับมัดโฮมกันเนาะค่ะ มักตัวใดก็จังจวด แต่ว่าส่วนเลขดับ แต่ว่าเลขวิ่ง <coughs> เลขวิ่งสงขลางวดนี้ชนเลขดับสายแข็งข้างเทิงเด้อพี่น้อง ชนเลขดับสายแข็งข้างบนนะคะ เลขวิ่งสงขลางวดนี้นะจ๊ะ ดับอาจารย์ชนะพลเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มาบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ เม็ดเดียวบนล่าง มาบนก็ได้ มาล่างก็ได้เนาะค่ะเนาะ ว่าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางเลขวิ่งสงขลาเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางป้าม่วงเนาะค่ะเนาะ ป้าม่วงลาวบอกว่า ความฝันแม่นๆ แอดตีว่าซั่น แนวทางเลขตี เพิ่นเป็นอันลูกศิษย์ป้าม่วงเนาะค่ะ ให้มาเพิ่นบอกว่า 371 71 47 และ 50 แต่ว่าเพิ่นถามมายายไพมักเลขหยัง ยายไพมัก 47 กับ 07 พี่น้องงวดนี้ เพราะว่าเลขขึ้นอยู่ฝ่ามือเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกๆเห็น 47 งวด บัดที่นี่เบิ่งไปเบิ่งมาเห็น 407 เลยพี่น้อง อันนี้คือ ไปทำบุญมื้อนั้นอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปนั่งก็บ่มีแนวเฮ็ด ก็เลยเบิ่งลายมือเจ้าของ เบิ่งไปเบิ่งมา เบิ่งมาเบิ่งไปเห็นเลขเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามความเห็นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ มาเบิ่งแนวทางให้ด้วยใจเนาะพี่น้องค่ะ สองตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้อง เพิ่นให้มา 04 05 06 14 15 16 24 25 และ 26 พี่น้องจ้า หลักร้อยเพิ่น 789 ว่าซั่น ลองจับเบิ่งค่ะพี่น้อง หรือว่าจะไปเอาหลักร้อย หลักร้อยแอดหนูน้ำอยู่ที่ 970 เนาะจ้า ชนกัน 7 กับ 9 เนาะพี่น้อง ให้ด้วยใจนี่ไปชนหลักร้อยอยู่ที่ของแอดหนูน้ำเนาะจ้า แอดหนูน้ำให้ 790 เนาะจ้า อันนี้ 789 ชนกันสองตัวเนาะค่ะ ว่าไปตามสูตรพี่น้อง มักตัวใดกะจวดตัวนั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดโดแปดทิศเนาะพี่น้อง แอดโดแปดทิศให้มา เพิ่นบอกว่าวิ่งบน 6 รอง 8 วิ่ง 6 รอง 8 268 628 826 เม็ดเดียวคอลอ 6886 พี่น้อง อ่ะ มากะจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า